เดินทักทายคนในซอย
ของผมของผมวะ
เออไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ใครวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ใหญ่นะใหญ่วะอะไรขวางทางได้เหรอ
เอ อ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะขวางทำไมวะเนี่ยฮะ
เดี๋ยว เฮ้ยก็ขอโทษสักเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ขวางเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพิ่งกลับจากซาอุมาเลยเฮ้ยไอ้นี่ขอโทษสักคำเฮ้ย
เอาไงเอาไง
อ่านักเลงเอางี้แม่ไอ้น้อง
เอาไงว่ามา
เองคนเดียวพี่สามคนเลยไหม
เออเอาว่าเอา
เอาไหมฮะ
เอาว่าเอาเอางี้เหรอ
ฮะ
ดีนะวันนี้ไม่ว่างนะเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวเจอกันไม่หน้า
อ้าว
ฝากไว้ก่อน
อะไรวะ
ชี้หน้าลูกพี่เหรอเฮ้ย
มันน่าจะขอโทษสักคำหนึ่ง เออ
เป็นไรป่ะพี่แล้วพี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอา
เดี๋ยวพี่ไปหาลูกหาพ่อคิดถึง
โอ้พี่
คิดถึงคิดถึงเออ
เจอดีเจอพี่เจอพี่
จำได้จำได้ไอ้แม็กไอ้แม็ก โอ้โหใหญ่เว้ย
จะจำใครได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะเอาคืนมาไหม ฮะจะเอาไง
อย่าเลยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
เจอแล้วมึงเฮ้ย
ทำไมโคตรเก่งเลยเรา อืม เกือบไปแล้ว เงินค่าเช่าบ้าน
อืม
อ่ะมาแล้วทำไมช้าอย่างเงี้ยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
เฮ้ย พอดีโดนโจรกระชากกระเป๋าอะดิ
โอ้
โชคดีนะที่แย่งกลับมาได้ พี่บัวไลครับ
อ่ะ
เงินค่ามัดจำ
ดีเลยพี่จะได้เอาไปให้พี่แก้วจะได้เซ็นสัญญาเช่ากันสักทีไม่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ นับเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออดิ เฮ้ย แต่นับอีกทีก็ดีเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวเกิน เฮ้ย
เฮ้ยอะไร ลองดูดิ ทำอย่างนั้นไม่เคยเห็นปลาเค็ม ปลาเค็มเฮ้ย
โอ๊ยจะเฮ้ยอะไรกันนักหนาแล้วมีอะไรฮะ เฮ้ย
พอแล้ว ทำไมเงินมันกลายเป็นปลาเค็มไม่ได้เนี่ย
อืมเล่นมุกใช่ไหมเนี่ยอย่านะอย่ามาเล่นมุกตอนนี้ลูกเจี้ยงไม่ปลื้มนะ
อืม
ไม่ได้มุก เงินจริงๆ ห้าหมื่นหมื่นหมื่น โอ้ย
ทำไงดีอะทำไงดี
เฮ้ย แล้วทำไมคราบกาแฟมันหายไป แล้วคำว่ามิสเตอร์ทีมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่กระเป๋าผม
อ้าว แล้วทำไมไม่ใช่กระเป๋าของบีนแล้วกระเป๋าบีนหายไปไหนอะ
หรือว่า ไอ้โจรคนนั้นมันจะสลับกระเป๋าของพี่ไป โว้ย แล้วจะไปตามหาตัวมันที่ไหนเนี่ย
อ๋อ
อะไรพี่
นึกไม่ออกอ่ะ
นี่ไงยืม ยืมเงิน ยืมเงินน้ำใสไงน้ำใสต้องช่วยเราได้แน่ๆนี่เป็นถึงลูกพ่อเลี้ยงเชียงใหม่เลยนะ
โอ้เงินเพียบเลยรวยนี่รวยเนี่ยเป็นปลาเค็มตายในท้องอูฐพ่อโอ้โห ซื้อมาฝาก
อูฐมันกินปลาเค็มเข้าไป
อ๋อ อืมเนี่ย
โอ้โหไอ้เท่งรวยแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวน้ำใสก็เอาเงินมาให้แล้ว
ปิดประตูด้วยค่ะ เราต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะว่าน้องบีนเขาจ่ายเงินก่อนเขาก็ต้องได้ก่อนนะคะ อ้าวไอ้ไหล มาพอดีเลยมานี่มานี่มานี่เอาเงินมาโชว์หน่อยเอาเงินมาโชว์หน่อยเร็วเร็วเร็ว
เออ พี่แก้ว พอดีว่ามันมีเรื่องไม่คาดคิดนิดหน่อยอ่ะ มันเป็นแบบนี้นะ เออเหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นหรอกนะ
เออสุดสุดวิสัย
แต่มันก็เกิดขึ้นจนได้อ่ะ พี่แก้วก็ต้องเข้าใจนะ แล้วก็ต้องยอมรับมันด้วย
พอแล้ว จะอ้อมไปถึงไหนเนี่ยน้ำมันก็แพงขอรวบรัดตัดใจความเอาสั้นๆง่ายๆเลยอะไร
เออคือ <laughs> ยังไม่ได้เงินเลยจ้า
เออขอบใจ ไม่ได้เงิน
ใช่ อย่างนั้น ผมก็ได้เช่าสิครับ
โอ้
ใจเย็นสิครับพี่เดี๋ยวเพื่อนผมก็เอาเงินมาให้แล้ว ใจเย็นนะพี่นะ
นี่ไงมาพอดีเลยน้ำใสน้ำใสมานี่มานี่เร็วๆเอาแล้วนี่จะเอาลูกโป่งมาเยอะแยะทำไมเนี่ยฮะ
พอดีว่าน้ำใสสงสารคุณตาน้ำใสก็เลยเหมามาหมดเลย
โอ้ย น้ำใสนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะ พี่ต้องขอบคุณน้ำใสมากๆเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ได้น้ำใสอ่ะ พี่แย่แน่ๆเลย
เออ คือ น้ำใสคงให้พี่บีนยืมเงินไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็น้ำใสเพิ่งขับรถชนมอไซค์มา แล้วก็เกรงใจเขาอะค่ะกลัวว่ารถมันจะติด แล้วน้ำใสก็รีบมาด้วยก็เลยบอกว่า พรุ่งนี้ให้เขามารับค่าเสียหาย
โอ้ยจะบ้าตาย น้ำใสเดือนนี้ชนสี่รอบแล้วนะ ทำไมไม่ให้ประกันเขาจ่ายเอาอ่ะ
ก็ประกันมันขาดแล้วอะ บริษัทประกันเขาไม่รับต่อแล้วด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะน้ำใสยังหาบริษัทประกันใหม่ไม่ได้เลย
ก็แน่แหละชนเดือนหนึ่งห้ารอบอย่างเงี้ย ขับอย่างเงี้ยไปขับรถถังจะดีกว่าเปล่า
ก็ดีเหมือนกันนะ
ประชดประชดรู้ไหมประชดอ่ะ
อืมอ่าสรุปเลยไม่มีเงินว่างั้นเถอะ
พัมพัมพามไม่มีเงินผมก็ได้เช่าฮะเอาเงินห้าหมื่นผมไปเอาสัญญาเช่ามาผมพร้อม
ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยพี่แก้ว พี่แก้วให้สัญญากับลูกเกลี้ยงกับบีนไว้ว่าจะให้เวลาเขาถึงสิ้นเดือนนี่ล่ะพี่แก้วต้องรักษาคำพูดด้วย
วันนี้วันที่เท่าไหร่
สามสิบ
สิ้นเดือนพอดีจบ
เฮ้ย เดือนนี้ เดือนนี้เดือนอะไรอะ
ตุลายนไงคำว่ายนสามสิบวันแค่นั้นจบ
พี่แก้วอย่ามาเนียนเดือนนี้ตุลาคมมีสามสิบเอ็ดวันเพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาอีกหนึ่งวันที่จะหาเงินมาให้ได้
ใช่
อะไรอะไร
โอเคโอเคโอเค เงินห้าหมื่นมีเวลาวันเดียว มันจะหาทันหรือน้องไหวเปล่าน้อง
ไหวสิลุง ไม่รู้ล่ะ ยังไงผมก็ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันตามสัญญา
อ่าอ่าอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ให้โอกาสถึงพรุ่งนี้หกโมงเย็นแต่ถ้าหากว่าไม่เอาเงินมาให้ถือว่าหมดสิทธิ์ ตุลายนหรือเปล่า
ตุลาเนี่ย มันคมไง
มันโยงมาจากกันยายนกันยายนก็ต้องตุลายนสิ